โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กันในเกม Lucky Neko อีกแล้วนะทุกคนนะในทุนห้าร้อยอีกเช่นเคยครับผมห้าร้อย passing นั่นเองนะฮะจัดไปอีกแล้วครับสำหรับเกม Lucky Neko นะฮะ นะฮะเออนะฮะอีกสักเที่ยวหนึ่งอ่าไปะลุยกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวขอย้ายตัวผมไปอยู่กลางจอสักนิดนึงก่อนอ่ามันต้องอย่างนี้ดิวะ มา bet ละสามสิบไปก่อนแล้วกันนะฮะทุนห้าร้อยนะทุกคนนะเออหวังว่าจะแตกหวังว่าจะซิ่งอีกเอาเรียบร้อยกำลังพูดอยู่ feature เข้าเฉย มาดิเกมแมวนี่ไม่ต้องไปดูการจ่ายกันนะครับผมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วอืม เอาพูดตรงๆเลยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะอืม มา จัดไปจัดไปนะฮะ อ่าฮะ คูณสี่นะฮะ คูณสี่คูณหกเออขึ้นในกูหน่อยเฮ้อะจริงแม่จะฟรีเลย ฟรีก็เกินปุยนะฮะเกินไปฮะมา โอเคเฮ้ย scatter สักทีดีกว่ามา scatter สักทีปะเพิ่มรอบหน่อยเออโถ่เอ้ยนึกว่าจะจบแค่นี้มาดิคูณแปดนะฮะกับอีกสิบสามรอบของเขานะทุกคนนะมาแมวทองของจริง เออนี่ไงพัดเต็มเลยเก้าร้อยหกสิบบาทครับผม นี่ไงอืม มาเป็นจุดเริ่มต้นของห้าร้อย passing นะทุกคนเออ เดี๋ยวรู้กัน combo มันมันโชว์หน่อยดี ยังไงสิ ยังไงสิมาซูชิสักอันหนึ่งสีเขียวโอ้โหกูต้องการซูชิสีเขียวทุยซูทุยทุยซูชิสีเขียวเออลิ้นพันกันเลยทีเดียว ไอเวนเอ้ยมาเป็นสีฟ้า โอ้โหทำไมมันเงียบจังเลยอะแมวคูณสิบหกแล้วนะครับผม ไปกันต่อฮะคูณสิบแปดก็ไปแล้วโอ้โหแล้วตัวเคเต็มจอแบบนี้เอาไปก่อนละกัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทแล้วก็เงียบกริบเหมือนเดิมครับผมทุกคนโอ้โหได้มา สองพันเก้าร้อย แล้วรวมกันนะฮะสำหรับ feature รอบนี้ทุกคนนะโอ้โหแต่มันแดวทุยแต่มันเด็ด อู้สั่งกูเนี่ย มา แม่โอ้โหแล้วดูและดูดิคูณยี่สิบหกกันไปแล้วนะอีกสองรอบเองนะทุกคนนะจะรอดหรือเปล่าเนี่ย จะรอดหรือเปล่าเนี่ยพี่แมวโอ้โหคูณยี่สิบแปดกันไปแล้วนะฮะ มาจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โหคูณสามสิบแล้วก็ฟรีตามเคยครับผม โอ้โห โอ้โห สามพันหนึ่งก็ถือว่าแจ๋วแล้ว bet ละสามสิบนะฮะเอาไป bet ละห้าสิบละกันนะฮะนี่คือการเดินทุนของผมนะครับผมถ้าเกินขึ้นหลักพันมาสักสองพันเนี่ยเราจะปรับเป็น bet ห้าสิบนะทุกคนนะเราถ้าเกินห้าพันจะ bet ละร้อยนะฮะมาฮะ มาฮะโอเคแปดสิบบาทนะครับผมโอ้โห นึกว่าจะแตกนอกไม่แตกครับผมมาแค่คูณสอง ไปฮะ ยาวๆมาบอกแล้วว่าห้าร้อยมันซิ่งจริงเห็นไหมซิ่งอีกแล้วทุกคนคลิปนี้ผมพาซิ่งอีกแล้วครับผมเออมา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทสงสัยจะต้องเป็นละร้อยไปแล้วนะฮะรอบนี้มาฮะคูณสี่ไปกันต่อที่คูณห้าไหมไม่มีมีแค่คูณสี่เวนไปฮะ scatter อีกสองตัวเองอีกแค่สองตัวเองจะได้เข้าหรือเปล่านะฮะโอ้ไม่ได้หรอกนะฮะสองตัวก็ถือว่าเยอะอยู่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เออ หกพัน แจ๋วฮะเป็นร้อยโชว์ไป มาฮะ นี่ไงเออดีซิ่งกันใน scatter หน่อยละเว้ยเฮ้ย bet ละร้อยเนี่ยเฮ้ยมา ฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กด subscribe นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำคัญเลยคือกดกระดิ่งนะฮะฝากไว้ด้วยละกัน ไป ถามว่าเหนื่อยไหมพูดอย่างนี้เหนื่อย เหนื่อยเกิน นะฮะ เหนื่อยเกิน ไป ตัวเคอะขอตัวเคได้ไหมถ้าตัวเคมานี่คือวายมาเลยนะเพื่อนนะโอ้ตัวคิวอีเวน มาซูชิสีเขียวเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะซูชิสีเขียวนะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะฮะรอบนี้เราได้มา สี่พัน แล้วทุกคนโอ้โหยังเด็ด ไงพาซิ่งของจริงฮะ bet ละร้อยฮะคือผมจะไม่ bet ไปไกลกว่านี้แล้วนะต้องบอกทุกคนไปก่อนนะฮะย้ายไปสองร้อย สามร้อยนี่คือไม่ bet นะฮะผมบอกไปก่อนเลยนะไม่เอานะฮะเพราะผมรอมาหลายเที่ยวแล้วแม่งโดนแดกประจำเลยเออเกิน bet ละร้อยขึ้นไปนี่คือโดนประจำเลยนะครับผม ก็ตามนั้นแล้วกันนะคือผมขอแค่ตันสุด bet ละร้อยแล้วกันอืม มา มา แปดพันก็ไปแล้วนะรอบนี้แต่โอ้โหแล้วดูแมวมาแมวแม่งมาอย่างเยอะเลยโอ้โหแต่ไม่มีอะไรเข้า มาทำเพื่อ มาทำเพื่อ โอเคไหมล่ะ มาซื้อ free spin กันบ้างนะฮะผมจะขอสักรอบหนึ่งสำหรับซื้อ free spin นะครับ bet ละร้อยตั้งไว้ bet ละร้อยแล้วก็จัดไปเลยนะครับผมดูดิ free spin นะฮะจะพาซิ่งหรือเปล่า เออห้าร้อยพาซิ่งไปแล้วนะฮะทุกคนมา มาเขาให้แมวมาก่อนสองตัวนะครับผมโอ้โหขอซิ่งซิ่งหน่อยพี่โอ้โหแมวมาอีกสองตัวเป็นคูณสิบแล้วนะฮะเอาพูดง่ายๆก็คือการเก็บชาร์จนะเก็บเกรดนั่นเองฮะเก็บตัวคูณไว้ก่อนแล้วก็แตกโป้งเดียวนะครับผมจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูอาจจะเกลือก็ได้ใครจะรู้มาเอาไปก่อนละยี่สิบนะครับผม มาอีกสักทีสองร้อยสี่สิบนะครับผมไป ไป ไปฮะโอ้โหตัวคิวสวยงามเพื่อน โคตรซิ่งเลยเออ นะฮะมาจะแค่ผมว่าโดนว่ะเออซื้อ free spin รอบนี้ได้จะโดนว่ะทุกคน มาอีกสองรอบนะฮะกับคูณสิบหกของเขาเอ้าเอ้าเอาไปก่อนคูณยี่สิบสองโอ้โหขอแมวสักตัวมา ขอแมวสักตัวลงมาเลยตรงเนี้ยขอตรงนี้เลยเพื่อนขอเน้นๆนี่หนึ่งตัวแมวมามึงไม่มาละแมวเอ้ยห้าพันนะทุกคนนะห้าพันเจ็ดไม่ใช่ห้าพันเจ็ดไอเวนห้าพันสองแต่มันขึ้นหกพันเจ็ดเลยเป็นห้าพันเจ็ดไปซะงั้นนะไม่ใช่เออมาโอ้โหแต่ซูชิฟ้ามานะมึงนี่ไงบอกนะถ้ามันมานะมึงเป็นไงวู้เออมาอีกสักเที่ยวหนึ่งมาเป็นไงล่ะโคตรซิ่งเลยซื้อไปจะเป็นรอบนี้นะผม วู้ฮู้เลิกดิรออะไรอะ <laughs> เลิกดิฮะรออะไรอะตอนนี้นะฮะทุกคน ห้าร้อยแตกห้าหมื่นเฮ้ยของจริงเว้ยเฮ้ยเนี่ยสี่หมื่นสี่ไปก่อนเป็นไงล่ะทุนห้าร้อยแตกห้าหมื่นเย็ดแค่ของจริงโหดเลิกเลยแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยลาไปกันสวัสดีครับ